ครับผมสวัสดีครับจากเพจมอเตอร์พาร์ทนะครับผมวันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวตัว รถ ATV นะครับผม ก็คือเครื่องยนต์ขนาด 125 CC นะครับผม เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ครับผมถอยหลัง 1 เกียร์ครับ ถอยหลัง 1 เกียร์ครับแล้วก็มีระบบไฟนะครับผมก็จะมีตัว ไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมแล้วก็ตัวไฟ ก็เป็นไฟ LED นะครับผม เป็นสปอตไลท์4ดวงด้านหน้าแล้วก็ตัวนี้ ตัวไฟติดตัวรถ2ดวง เปิดสวิตช์ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยว อันนี้ไฟสูงครับ อันนี้แต่ครับ อันนี้สตาร์ทครับ สตาร์ทต้องกำคลัตช์นะครับผม สตาร์ทต้องกำคลัตช์ฝั่งนี้ไว้กำเบรกไม่ใช่กำคลัตช์ ระบบเบรกเป็น ปั๊มเบรกนะครับ ตัวโช้คก็เป็นโช้คคู่ครับผม ระบบไฟก็จะมี ไฟเลี้ยวครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ระบบไฟครับ ระบบไฟเป็นระบบไฟ LED นะครับผม สปอตไลท์ LED มาดูการขับขี่นะครับ การขับขี่ผมก็ประมาณนี้นะครับ
เฮ้ย โทรศัพท์นะเว้ย
มานี่มาใส่ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมบ๊ายบาย